สำหรับพาส่องวันนี้ต้องเรียกว่าดองมาค่อนข้างนานนะเนาะแล้วเพิ่งมาทำสำหรับเกีย K5 หรือที่เรียกกันว่า K5 Generation ที่ 3 ซึ่งจะมีการเปลี่ยนดีไซน์กันยกใหญ่เลย มาดูกันว่ารถรุ่นนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง จุดกำเนิดของเกีย K5 นั้นย้อนไปถึงปี 1987 ซึ่งตอนนั้นเกียเขาอยากจะเล่น D segment มากเนื่องจากว่าฝั่งอเมริกานั้นค่อนข้างขายดีเลย ซึ่งเปิดประเดิมด้วยเกีย Concord ก่อน และต่อมาก็จะมีทั้ง Kratos Optima Roche หรือที่เรียกกันว่า Magentis และต่อมาก็จะเป็น K5 รุ่นแรก ซึ่งบางประเทศยังใช้ชื่อ Optima อยู่นะทำตลาดมาถึง 3 Generation โดย Generation ที่ 3 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2019 ซึ่งคราวนี้จะไม่เหมือนกับซีดานที่ออกมาก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน หน้าตาภายนอกนั้นบอกเลยว่าจะมาในทางสปอร์ตแบบ 100% จากเดิมนั้นก็จะมีเส้นสายที่ดูเหลี่ยมให้ดูหรูหรา แต่คราวนี้ไม่มีแล้วครับความหรูหราเหมือนกับคู่แข่งอย่าง Camry และ Accord มาเริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลย ซึ่งคราวนี้จะมาพร้อมกับแบบ Full LED ที่จะรวมไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ไว้ในเซตเดียวกัน ตัวไฟ 3 ดวงข้างบนนั้นก็จะมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แต่ถ้ารุ่นไหนที่ต้องทำงบในราคาไม่แพงนัก ก็จะแยกไฟเลี้ยวออกจากกันกลายเป็นไฟเลี้ยวก้อนอย่างที่เห็นนี้ พร้อมกับตัวไฟ LED นั้นยังคงอยู่ แต่ว่าจะมาเป็นแบบเกล็ดปลาเหมือนกับของ Honda เลย ส่วนตัวกระจังหน้านั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่นปกตินั้นจะมาพร้อมกับลายที่จะดูฉวัดเฉวียนเหมือนกับรังผึ้งที่ดูเบี้ยวๆหน่อยสำหรับกันชนหน้านั้นแน่นอนว่าจะมีการปรับดีไซน์ใหม่อย่างเช่น ตัวช่องดักลมนั้นก็จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยมเลยนะ แต่ช่องด้านข้างซ้ายขวานั้นจะเป็นช่องสำหรับ Aerodynamic แทน แน่นอนว่าถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็จะมีไฟตัดหมอกหน้าเป็นแบบ LED มาให้ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันจีนนั้นไอไฟตัดหมอกหน้าจะอยู่ในกันชนแทน แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันไฮบริดก็จะมีการขัดเกลากระจังหน้าให้ดูเรียบร้อยขึ้นอีกนิด พร้อมกับกันชนหน้าที่จะทำให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อยตรงที่ว่าช่องอะไรต่างๆนั้นก็จะดูปราดเปรียวอย่างเห็นได้ชัดเลย ทั้งนี้นะครับก็จะมีฝากระโปรงหน้าที่จะมาเป็นแบบเส้นที่ดูเหลี่ยมสัน และก็พลิ้วไหวขึ้นอีกด้วย ในส่วนของด้านข้างแม้จะเป็นซีดาน แต่ว่าการออกแบบของรุ่นดังกล่าวนั้นก็จะลากเส้นให้เหมือนกับรถฟาสต์แบ็กเต็มประตู ให้สังเกตแนวโครเมียมบริเวณกระจกหน้าต่างพบว่าก็จะมีการลากเส้นต่อเนื่องกับกระจกหลัง แถมกระจกนั้นก็จะมีถึง 6 บานอีกด้วย ซึ่งจะเพิ่มกระจกโอเปร่านั่นเอง ส่วนกระจกมองข้างนั้นก็จะมีการติดตั้งไฟเลี้ยวอีกเล็กน้อย พร้อมกับเส้นสายที่จะดูต่อเนื่องกันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปิดประตูนั้นแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบดึงตามระเบียบ พร้อมกับตัวชายล่างนั้นที่จะทำเป็นแบบคล้ายๆ กับมีคิ้วกันกระแทกฝังอยู่ในแผงประตูอีกด้วย ในส่วนของด้านหลังนั้นจะมาพร้อมกับไฟท้าย LED ที่จะมาเป็นแบบขีดปะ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  ซึ่งจะได้รับอิทธิพลจาก K7 ในปีนั้น และยังไม่พอครับ ถ้าเกิดรุ่นไหนที่ราคาถูกลงมาหน่อย ก็จะได้ไฟท้าย LED ทิปที่จะกัดลายให้หลอกว่าเป็น LED แต่จริงๆ คือหลอดไส้นั่นแหละครับ พร้อมกับฝากระโปรงหลังที่จะออกแบบอย่างลงตัว รวมถึงกันชนหลังที่จะทำเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตอีกด้วย แต่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าด้วยความที่รุ่นนี้จะเน้นความสปอร์ตเต็มขั้น ให้สังเกตคิ้วโครเมียมจะพบว่าก็จะมีการลากยาวถึงกระจกหลังเลยทีเดียว เนี่ยนะครับก็คืองานออกแบบของ K5 ที่ผมมองว่ามันดูสวยปราดเปรียวกว่ารถรุ่นอื่นๆอย่างชัดเจน พอขึ้นมามองบนหลังคาปุ๊บจะเห็นว่าถ้าเป็น moonroof ปกตินั้นจะสงวนให้กับเวอร์ชันจีน แต่ประเทศที่เหลือจะได้หลังคาแบบ panoramic ที่ดูอลังการขึ้น ส่วนรุ่นไฮบริดนั้นจะมาพร้อมกับหลังคา solar roof ที่สามารถทำงานได้สารพัดนอกจากระบบปรับอากาศที่เหมือนกับพริอุสบ้านเราแล้ว ยังสามารถเอาพลังงานนั้นมาเป็นพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่อีกด้วยเนี่ยแหละครับก็คือจุดเด่นของฝั่งไฮบริดเขาล่ะ สำหรับลายล้อแน่นอนว่า D-segment เป็นรถทั่วไปในมุมมองของฝั่งอเมริกา จึงต้องมีล้อกระทะขนาด 16 นิ้วให้เลือกอีกด้วย ส่วนฝั่งเกาหลีใต้และหลายประเทศนั้นจะมาพร้อมกับล้ออลลอย 16 นิ้วที่มีก้านที่ดูแข็งแกร่งมาก แต่ทำไมล้อรุ่นไฮบริดถึงดูไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่ากับเส้นสายตัวรถนะเนาะ แล้วก็จะมีล้อ 17 นิ้วที่จะมีลวดลายที่ดูซับซ้อนขึ้น แต่กลับกันล้อ 18 นิ้วก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แต่ก็ยังดีกว่าล้อ 16 นั่นแหละนะคะ ซึ่งจะมีทั้งแบบธรรมดาและสี two-tone ที่จะดูสวยงามขึ้น กับล้อ 19 นิ้วที่จะมีลวดลายแบบเต็มพิกัดกันเลยสำหรับมิติตัวถังจะยาว 4,905 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,445 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,850 มิลลิเมตร ในเมื่อรุ่นนี้ไม่ขายในเมืองไทย และอยากให้ทำความรู้จักกัน จึงได้เอารถในเมืองไทยมาเทียบกันเลย ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเทียบกับ Camry จะพบว่าจะกว้างกว่าและยาวกว่าส่วนละ 20 มิลลิเมตร และฐานล้อจะยาวกว่า 25 มิลลิเมตร โดยมีความสูงเท่าเดิม ถ้าเทียบกับ Accord รุ่นล่าสุดพบว่าความกว้างกับความสูงนั้นจะไล่เลี่ยกันมากห่างกันแค่ไม่กี่มิล แต่ฐานล้อนั้นจะยาวกว่ากัน 23 มิลตามอายุเลย แต่ความยาวนั้น K5 จะสั้นกว่า 57 มิล แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่า Accord ที่เคยขายในรุ่นที่แล้วที่เป็นยุคเดียวกันนั้น ความยาวเท่าไหร่ spoil เลยนะว่ารุ่นนี้จะยาวกว่า 20 มิลลิเมตร ถ้าเทียบกับแฝดต่างฝาอย่าง Hyundai Sonata พบว่าฐานล้อนั้นจะยาวกว่า 10 มิล แต่ความยาวนั้นสั้นกว่า 5 มิล ที่เหลือนั้นเท่ากันเป๊ะเลยสำหรับสีตัวรถแม้ว่าจะมีไม่ถึง 10 สี แต่สีนั้นเรียกว่าค่อนข้าง Impact กันเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวที่มีชื่อว่า Clear White แต่ถ้าเคยอยากได้แบบหรูหน่อยก็จะมีสีขาวมุกที่ชื่อว่า Snow White Pearl ส่วนสีดำนั้นก็ตามสไตล์ของฝั่งฮุนไดและเกียเรียกว่า Aurora Black พร้อมกับสีเงินที่ดูสละสลวยเขาเรียกว่า Silky Silver ส่วนสีเทานมยังไงก็ต้องมาในชื่อ Wolf Grey ซึ่งสีนี้ Kia K5 เวอร์ชันเกาหลีใต้จะได้พบกันในเวอร์ชัน Minorchange ส่วนสีเทาเข้มจะมาพร้อมกับชื่อ Interstellar Grey ที่จะดูเคร่งขรึมขึ้นมาหน่อย พร้อมกับสีน้ำเงินที่จะมีอยู่ 2 เฉดก็คือ น้ำเงินเข้มสำหรับโทนผู้ใหญ่เรียกว่า Gravity Blue แต่ถ้าเป็นน้ำเงินที่เน้นกลุ่มลูกค้าที่อ่อนวัยหน่อยก็เรียกว่า Yacht Blue ซึ่งจะเป็นสีโปรโมทให้กับรถรุ่นนี้ พร้อมกับสีแดงที่ฝั่งเกาหลีใต้จะไม่มีให้เลือกชื่อว่า Runaway Red หรือที่เรียกว่าสีแดงหนีไปนั่นเอง เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารจะเห็นว่างานออกแบบนั้นก็จะมีความ futuristic อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ในภาพรวมนั้นจะเน้นเป็นในโทนหรูหราเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์นั้นที่ทำเป็นแบบทรง lean ๆหน่อยที่จะมาเป็นแบบเรียบๆ พร้อมกับตัวไฟ Ambient Light ที่หลายคนก็ตกใจว่ามาเป็นแบบเม็ดเหรอ เพราะว่าปกติแล้วไฟ Ambient Light ที่เรารู้จักกันจะมาเป็นแบบเส้น ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะหัวเราะกากไปแล้วแหละว่าทำไมมันดูจีนจีนขนาดนี้ ซึ่งวัสดุที่บุนั้นแน่นอนว่า D segment ก็ต้องบุนุ่ม ซึ่งสีภายในจะมีทั้งสีชามัวที่จะดูหรูหราหมาเห่า สีดำที่ดูเคร่งขรึม ซึ่งจะมีทั้งลายไม้ และสีดำเงาที่จะดูหรูหราพรีเมียมมากกว่าเดิม ภายในสีเทาที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา และสีแดงที่จะดูสปอร์ตในรุ่น GT Line ของหลายประเทศอีกด้วย ชุดเครื่องเสียงนั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมกับจอขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย Infotainment ของฝั่งเกาหลี โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น UVO ซึ่งจะรองรับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดเงินทางด่วนนี้ ระบบนำทาง และก็สั่งงานอะไรต่างๆ อีกมากมาย แต่ถ้าอยากได้จอที่มันแบบพอเพียงหน่อยก็จะมีเวอร์ชันจอ 8 นิ้วที่จะให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลย แต่จะมีการลดทอนบางอย่างออกไป กับเครื่องเสียงแบบ Retro Style ที่จะมาเป็นแบบจอขาวดำแต่ยังรองรับบลูทูธกับ USB อยู่นะ อย่างไรก็ตาม ระบบเสียงนั้นก็จะมีลำโพงขั้นต่ำอยู่ที่ 6 ลำโพงกับ 12 ลำโพง แต่ต่างยี่ห้อ ถ้าเป็นของเกาหลีใต้จะใช้ยี่ห้อ Coolel ถ้าเป็นฝั่งจีนจะใช้ยี่ห้อ JBL เหมือนกับของ Toyota ส่วนที่เหลือนั้นจะเป็นยี่ห้อ Bose ซึ่งแปลกไหมครับ รถยนต์รุ่นเดียวแต่ใช้ลำโพงถึง 3 เจ้า โอ้โห เวลาทำสัญญาณอยู่สงสัยคงหัวหมุนกันน่าดูเลยเนาะ ส่วนระบบปรับอากาศนั้นก็ยังคงมี Air Manual ที่จะมีสวิตช์มือบิด พร้อมกับดีไซน์ที่จะสวยมากที่สุดตามสไตล์รถเกาหลี เพราะว่าเขาเน้นใช้งานกันจริง ๆ ส่วน Air Auto นั้นก็จะมาเป็นแบบสวิตช์ปุ่มสัมผัสที่จะสามารถปรับแยกฝั่งซ้ายขวาได้พร้อมฮีเตอร์ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดหรือจะเป็นฝั่งเกาหลีใต้ก็จะมาพร้อมกับระบบกรองอากาศที่จะเช็คสถานะว่าอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และแน่นอนว่าถ้าสังเกตช่องแอร์ดีๆ จะพบว่ามันจะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ ซึ่งจะทำงานร่วมกับกุญแจอัจฉริยะที่จะมีดีไซน์ดูน่าใช้งานยิ่งขึ้น โดยปุ่มทั้งหมดนั้นจะอยู่ที่ด้านข้างหมด อย่างไรก็ตามนะครับรีโมทอันนี้ก็ไม่ได้แค่ปลดล็อกกับล็อกรถเท่านั้น ยังสามารถเปิดปิดกระจกไฟฟ้าได้ แถมยังรองรับฟังก์ชันพิเศษเดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลังนะครับ แต่ถึงกระนั้นเอง ถ้าเกิดไม่มีรีโมทติดตัวก็จะมี digital key ซึ่งจะใช้มือถือที่มีระบบ NFC ในการตรวจจับว่า อ้าว กุญแจนั้นน่ะ มันอยู่ในมือถือหรือเปล่า จะได้ใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องแบบควักกุญแจออกมาให้ยุ่งยากอีกด้วย อารมณ์ประมาณ iSmart ของฝั่ง MG นั่นแหละ แต่ถ้าอยากได้ตรงข้ามสุดกู่นั้นเวอร์ชันจีนก็จะมีเวอร์ชันแบบกุญแจธรรมดาธรรมดามาให้ แถมหน้าตารีโมทเหมือนกับเวอร์ชันกุญแจอัจฉริยะเลย แต่ว่าจะสามารถกดปุ่มเพื่อสามารถเสียบเข้าไปแล้วก็สตาร์ทได้เลยสำหรับฝั่งมาตรวัดนั้นแน่นอนว่าก็จะมีทั้งแบบจอ 4.2 นิ้วที่จะบอกข้อมูลพื้นฐานครบครัน กับแบบจัดเต็มที่จะมีจอขนาด 12.3 นิ้ว กราฟิกบอกเลยว่าอลังการมากตั้งแต่หน้าจอมาตรวัดที่จะมีถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงกราฟิกที่จะมีบอกว่าขับกลางวันกลางคืนเป็นอย่างไร และการทำงานของไฮบริดในรุ่นไฮบริดอีกด้วย ยังไม่พอครับ ข้างบนนั้นก็จะมีมาตรวัดที่จะแสดงผลบนกระจก Head Up Display มาให้ครบครันเลยสำหรับตัวพวงมาลัยนั้นแน่นอนว่าจะเป็นแบบ 3 ก้าน ฝั่งซ้ายสำหรับคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาไว้ควบคุม Cruise Control กับจอแสดงผลการขับขี่แบบ MID แถมมีแป้น Paddle Shift มาให้อีกด้วย ส่วนก้านด้านหลังก็จะสามารถปัดตั้งให้ทำงานอัตโนมัติตั้งแต่ไฟหน้ายันที่ปัดน้ำฝนกันเลย อันหนึ่งถ้าเป็นรุ่น GT Line ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ด้านล่างอีกด้วยนะครับสำหรับคอนโซลหน้าก็จะมาพร้อมกับช่องชาร์จ USB ซึ่งในยุคนั้นจะเป็นแบบ Type A ทั้งหมดพร้อมกับปลั๊กไฟ 12 โวลต์ แต่เวอร์ชันจีนนั้นยังมีให้เหมือนเดิม แต่ว่าดีไซน์นั้นอาจจะดูลดเกรดไปเสียหน่อย พร้อมกับที่ชาร์จไร้สายที่ไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้านะ มันจะอยู่ตรงด้านหลังเกียร์ที่จะต้องวางโทรศัพท์ในแบบแนวตั้ง ซึ่งก็แปลกดีนะครับ นอกจากนี้ที่วางแก้วน้ำก็ยังคงเป็นแบบอเมริกันสไตล์คือวางทันที วางทันใจ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่แบ่งถึง 2 ประเภทก็คือ แบบแรกก็จะมาพร้อมกับเกียร์ที่เป็นแบบแท่งตรงๆ กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นแบบสวิตช์หมุน ซึ่งจะเหมือนกับเกียร์คาร์นิวัลเลยส่วนด้วยสวิตช์เป็นโหมดการขับขี่ และเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮที่ไม่ได้ให้กันทุกรุ่นนะ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันนั้นเอาใจสายขับแบบจริง ๆ เลยสำหรับบนหลังคาก็จะมาพร้อมกับกระจกตัดแสงที่จะมาพร้อมกับแบบธรรมดา หรือจะเป็นแบบออโต้ที่จะดูดีขึ้นมาหน่อย พร้อมกับไฟอ่านแผนที่ที่ให้มาแบบเต็มฟังก์ชัน ทั้งเป็นแบบ LED สุดหรู เสริมด้วยปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้อีกด้วย และแผงบังแดดนั้นก็จะมีไฟส่องสว่างที่สามารถกดเปิดปิดได้ พร้อมกับกระจกทรงมโหฬารตามสไตล์ของรถยนต์ฝั่งเกียและฮุนไดสำหรับเบาะนั่งนั้นถ้าเป็นคู่หน้าก็จะมาพร้อมกับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และยิ่งเป็นเวอร์ชันเกาหลีใต้ก็จะมีแบบ relax ที่จะทำให้นั่งผ่อนคลายยิ่งขึ้นด้วยสารพัดปุ่มมากมายตั้งแต่ปุ่มปรับรองน่อง ปุ่มปรับสูงต่ำแล้วก็มีปุ่มปรับด้านหลังมาให้ครบ แต่ฝั่งคนขับนั้นไม่ต้องน้อยใจครับ จะสามารถตั้งคนหน่วยความจำได้ถึง 2 ตำแหน่ง แต่ทั้งคู่นั้นก็จะสามารถเปิดฮีตเตอร์ และตั้งให้มาเป่าลมเย็นได้อีกด้วย ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบเวอร์ชันคลาสสิกและเบสิกก็จะมีเวอร์ชันปรับมือทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารอีกด้วย ซึ่งจะมาในรุ่นล่างๆของเวอร์ชันจีนและบางประเทศสำหรับเบาะหลังจะให้พนักพิงศีรษะมาถึง 3 ตำแหน่ง แต่ที่แน่ๆที่พักแขนนั้นยังไงก็ต้องมี ซึ่งจะมีทั้งแบบธรรมดาที่จะมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง กับแบบไฮโซที่จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและฮีเตอร์ แต่ว่าไม่มีสวิตช์ควบคุมแอร์เหมือนกับฝั่งโตโยต้าพร้อมกับที่วางแก้วที่จะมาเป็นแบบกดแล้วก็เปิดเท่านั้นเลย แน่นอนว่าเบาะหลังในบางประเทศสามารถพับได้ในอัตราส่วน 60-40 อีกด้วย พร้อมกับม่านบังแดดที่จะให้มาตามสไตล์ D-Segment แต่ว่าก็จะให้เฉพาะฝั่งประตูซ้ายขวาเท่านั้น ไม่มีด้านหลังเหมือนกับรถหลาย ๆ รุ่น ส่วนความสะดวกสบายเพิ่มเติมก็จะมีทั้งช่องแอร์ด้านหลัง พร้อมกับช่องเสียบไฟทั้งแบบ USB Type A ทั้งคู่ หรือจะเป็นปลั๊กไฟ 12 โวลต์กับ USB Type A อย่างละข้าง แต่เวอร์ชันจีนให้แค่ USB Type A จุดเดียวเท่านั้น ก็น่าเสียดายนะ ระบบความปลอดภัยนั้นจะมาพร้อมกับ Drive Wise ซึ่งจะเป็น ADAS ของทางฝั่งเกียร์ ซึ่งจะมีทั้งระบบช่วยการขับขี่บนทางหลวง Highway Driving Assist เวอร์ชันแรก Smart Cruise Control ที่จะทำงานร่วมกับระบบนำทาง Navigator ในรุ่นรองลงมา นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถออกนอกเลนตั้งแต่เสียงเตือนพวงมาลัยช่วย ไปจนถึงล็อกรถเข้าเลนกลาง แต่ถ้าทำงานมากๆเข้าระบบเตือนคนขับเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้าจะทำงานทันที ระบบเตือนมุมอับที่จะทำงานทั้งเตือนด้านข้างขณะถอยหลัง และถ้าเกิดเตือนแล้วไม่ฟังปุ๊บรถจะเบรกให้อัตโนมัติรวมถึงขณะลงจากรถอีกด้วย ยังไม่พอครับจะมีล็อกกันเด็กเปิดประตูไฟฟ้าที่จะเหมือนกับ BYD Seal อีกต่างหาก ซึ่งการเตือนนั้นจะไม่มีแค่ไฟเท่านั้น จะมาพร้อมกับกล้องด้านข้างที่อารมณ์เหมือนกับ Honda Lane Watch จะแสดงถึง 2 มุมมองกันเลย ระบบเตือนเมื่อลืมของบริเวณหลังเบาะพร้อมกับถุงลมนิรภัยที่อัปเกรดเป็น 7 หรือ 9 ลูกขึ้นอยู่กับว่าซื้อรุ่นย่อยไหนอีกด้วย ส่วนระบบช่วยถอยจอดนั้นก็จะมีทั้งกล้องมองภาพรอบทิศทางและเซ็นเซอร์รอบคัน แต่น่าเสียดายระบบช่วยถอยจอด S-Pass จากรุ่นก่อนไม่มีมาให้ แต่ก็จะมีรีโมทที่จะสามารถควบคุมให้รถนั้นถอยหลังได้อย่างอัตโนมัติ เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเลย ก็ถือว่าเป็นการนำออปชันนั้นมาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์อีกด้วย ตามธรรมดาของรถยนต์เกาหลีครับ เครื่องจะเยอะเป็นธรรมดา เราจะจัดกลุ่มดังนี้ เริ่มจากเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆกันก่อนก็จะเป็นเบนซิน 2.0 ลิตร ทั้งแบบติดแก๊สกำลังอยู่ที่ 146 แรงม้า แรงบิด 191 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นแบบไม่ติดแก๊สจะอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิด 196 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นเครื่อง 2.5 ในฝั่งตะวันออกกลางจะอยู่ที่ 194 แรงม้า แรงบิด 245 นิวตันเมตร พร้อมอัปเกรดเกียร์จาก 6 จังหวะมาเป็น 8 จังหวะ สำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดนั้นเลือกกันอย่างจุใจได้เลย เพราะว่ามีให้เลือกถึง 4 ตัว แต่ทุกตัวนั้นจะไม่ขายครบทุกประเทศ อย่างประเทศจีนจะได้เครื่อง 1,500 ที่จะมีกำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 253 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบคลัตช์คู่ อันนี้ก็จะเหมือนกับพวกเซลโทสนะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนอกจีนจะได้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตรกำลังจะเพิ่มขึ้นอีก 180 แรงม้า แรงบิด 265 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ออโต้ 8 จังหวะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร จะอัปเกรดเป็น 240 แรงม้า แรงบิด 353 นิวตันเมตร และเครื่องเทอร์โบ 2.5 ลิตร ที่จะมีแรงม้าสูงสุดถึง 290 ตัว แรงบิดอยู่ที่ 422 นิวตันเมตร แถมมีระบบขับเคลื่อน4ล้อให้เลือกอีกด้วย และเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะเองก็จะมาเป็นแบบคลัตช์คู่นั่นแหละครับก็คือความโหดของเครื่องเทอร์โบนั่นเอง ที่จะมีให้เลือกกันเยอะยังไม่พอ ตัวแรงสุดนั้นก็เกือบแตะ 300 แรงม้าเข้าไปแล้ว และเครื่องยนต์ไฮบริดก็จะเป็นแบบ 2.0 ลิตร GDI กำลังจะอยู่ที่ 195 แรงม้า แยกเป็นเครื่องยนต์ 152 แรงม้า แรงบิด 188 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลังแค่ 52 แรงม้า แรงบิด 205 นิวตันเมตรเท่านั้น มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่เหมือนกันจะเหลือแค่ 6 จังหวะ แถมมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น เรียกได้เลยว่างานนี้เกียก็เอาขุมพลังแบบ Smart Stream ใส่อย่างเต็มที่ เพราะว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำเงินได้เหมือนกันนะ แม้ว่าช่วงหลังจะเงียบไปแล้วก็ตามสำหรับช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็นแบบ multi-link แถมเหล็กกันโคลงมาให้ทั้งคู่ พร้อมกับดิสเบรก4ล้อและพวงมาลัย power ไฟฟ้า ซึ่งถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนั้นจะมีการปรับจูนให้หนักแน่นเป็นพิเศษ จากเดิมนั้นที่จะปรับให้หนักแน่นเพื่อเอาใจคนขับโดยเฉพาะ และแน่นอนว่าในปี 2023 ก็มีการ Minorchange สดๆร้อนๆเลย ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากคลิปนี้ออกอากาศไปเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นชัดเจนก็คือตัวไฟหน้านั้นจะมาเป็นแบบสายฟ้าฟาด แล้วก็จะมีเส้น LED เล็กๆ ที่คอยแหลมอยู่ประมาณหนึ่งพร้อมกับกระจังหน้าที่จะมาเป็นแบบลายรังผึ้งเต็มพิกัด เช่นเดียวกันกับช่องดักลมด้านล่าง และช่องขนาบข้างซ้ายขวา ซึ่งไฟตัดหมอกหน้ายังไม่มีเหมือนเดิมนะสำหรับด้านหลังนั้นแน่นอนว่าจะมาเป็นแบบเกียร์ยุคใหม่เลยที่จะมาเป็นแบบรูปตัว N ซึ่งลากไฟท้ายแบบนี้มันก็แบบคล้ายๆกับเนต้าเนาะว่ามะ นอกจากนี้นะครับฝากระโปรงหลังก็จะมีการปรับเส้นสายให้ดูกลมกลืนขึ้นพร้อมกับกันชนหลังที่ออกแบบมาอย่างลงตัวอีกด้วยสำหรับสีตัวรถก็จะมีการเอาสี Wolf Grey จากเวอร์ชันอเมริกามาให้เลือกในเกาหลีใต้ แต่จะมีสีเทาด้านที่เรียกว่า Moonscape Grey มาให้เลือกอีกเช่นกันสำหรับล้ออัลลอยก็จะมีทั้งขนาด 16 นิ้วลายเดิม ส่วนล้อ 17 นิ้วก็จะปรับลวดลายให้ดูอลังการมากขึ้น เช่นเดียวกับล้อขนาด 18 นิ้ว แต่ล้อ 19 นิ้วกลับดูเรียบง่ายขึ้นยังไงไม่รู้ แต่ในรุ่น Black Edition ก็จะมีการรมดำให้ดูเข้มทั้งล้อ 18 และล้อ 19 นิ้ว ซึ่งพอรมปุ๊บมันก็ดูกลืนๆนะ ในรุ่นไฮบริดก็จะมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้วที่จะมีการย้อมสีให้ดูแปลกตาขึ้น กับล้อ 17 นิ้วที่จะมีลวดลายที่แปลกตากว่าเดิมสำหรับภายในห้องโดยสารจะดูเหมือนว่าเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ามีหลายจุดเหมือนกันที่ไม่เหมือนกับรุ่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นจอด้านหน้านะครับจะมาเป็นแบบทรงโค้งเลย ขนาด 12.3 นิ้วทั้งคู่ แต่จะมีการปรับกราฟิกให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟ Ambient Light ที่คราวนี้ก็จะมีการปรับเส้นสายให้ดูน่าตื่นตามากขึ้น จากเดิมมันจะมาแบบจุดๆๆๆซึ่งอาจจะดูขัดใจกันไปบ้าง ส่วนช่องแอร์นั้นก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ก็คือทำให้มันดูเล็กลง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารที่จะทำให้ดูต่อเนื่องกัน และฝั่งตรงกลางนั้นก็จะทำเป็นแบบยาวๆกันไปเลย ส่วนสวิตช์ปรับแอร์ออโต้นั้นแน่นอนว่าก็ไปยกมาจาก Sorento Minorchange ที่เราไปก่อนหน้านี้ ส่วนจุดชาร์จนั้นก็จะมีการปรับดีไซน์ให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น พร้อมกับตกแต่งแผงกลางด้วยสีดำเงา และถ้าเกิดสังเกตดีๆจะพบว่าสีสันเบาะอย่างที่เห็นนี้ ก็จะเป็นสีโทนใหม่เลยซึ่งจะมาเป็นแบบสีคล้ายๆกับก้อนอิฐนั่นแหละครับ ก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปในทางที่หรูหราขึ้น เช่นเดียวกับสีเบจที่จะมีการตกแต่งใหม่ให้ออกไปทางครีมครีมมากขึ้น จากเดิมมันจะออกแนวขาวซะส่วนมาก ซึ่งในภาพรวมก็ถือว่ามันก็ให้ความหรูหราในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ และยังมีเพิ่มข้าวของไฮเทคตามสมัยนิยมไม่ว่าจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือรองรับกุญแจแบบดิจิตอลเวอร์ชัน2 และระบบ e-motion สำหรับรุ่นไฮบริดอีกด้วย ต้องเรียกว่าเกีย K5 งวดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็จริง แต่บุคลิกการขับขี่นั้นก็ปรับให้มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันอีกด้วย แต่ถ้าถามว่าจะให้มาเมืองไทยไหม อยากให้มานะ แต่จะบอกว่าสำหรับรุ่นนี้แม้แต่ฝั่งออสเตรเลีย และฝั่งยุโรปนั้นจะไม่มีการทำตลาดเด็ดขาดทำให้รถที่จะมาขายนั้นจะเป็นพวงมาลัยซ้ายทั้งหมด ส่วนบางประเทศนั้นที่ยังขายอยู่เพราะว่าตลาด D-segment นั้นค่อนข้างดีพอสมควรเลยแหละ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับข้อมูล K5 Minorchange นี่คือเป็นข้อมูลสำหรับรุ่น Pre-sale เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่ากันในอีกคลิปหนึ่งนะครับ